ช้างในตำราคชลักษณ์ ตำราคชลักษณ์เป็นตำราว่าด้วยลักษณะของช้างที่เป็นมงคล และอัปมงคล ลักษณะช้างมงคลมีสี่ตระกูลคือ ช้างมงคลในตระกูลพรหมพงศ์ลักษณะของตระกูลนี้เป็นช้างที่มีเนื้ออ่อนขนอ่อนละเอียดขุมละ2 เส้น น้ำเต้าแฝดคิ้วสูงขโมดสูงมีกระขาวทั่วตัว ท้ายต่ำกว่าหน้า ขนหลังขนหูขนปากขนตายาวอกใหญ่ งาสีจำปา งวงเรียวรัดเป็นต้นเป็นปลาย ช้างพรหมพงศ์มี10 หมู่ดังนี้ ฉัตรทันสีผิวขาวเหมือนสีเงินงาขาวเหมือนสีเงินยวงหางเท้าและสันหลังแดง อุโบสถสีผิวเหลืองทอง เหมหัตถี สีผิวสีเหลืองสีตาและเล็บเหมือนสีตัว มงคลหัตถี สีผิวสีตาและสีเล็บเป็นสีม่วงเหมือนสีดอกอัญชันมีงางอนขึ้นไปทางขวาคันธหัตถีสีผิวสีตาและสีเล็บเหมือนสีไม้กฤษณาส่วนมูดมูลและตัวช้างมีกลิ่นหอมดังกลิ่นไม้กฤษณาปิงคันสีผิวสีตาและสีตัวเหมือนสีตาแมวดามหัตถีมีลักษณะสูงใหญ่ สีผิวสีเล็บและสีตัวเหมือนสีทองแดงหล่อน้ำใหม่ บันทรหรือนาคันธระมีสีผิวเผือกเหมือนหนึ่งไกรลาศสีตาและสีเล็บเหมือนสีตัว คังไข่สีผิวเหมือนสีน้ำไหลสีตาและสีเล็บเหมือนสีตัว กาวกหัตถีสีผิวดำเหมือนสีปีกา สีตาและสีเล็บเหมือนสีตัว นอกจากนี้ยังมีช้างอัฐทิศประจำทิศทั้ง8แห่งเขาพระสุเมรุและถือเป็นช้างสำหรับบ้านเมืองคือ ไอราพตอยู่ทิศบุรพา บุญทริกอยู่ทิศอาคเนย์ พรามโลหิตอยู่ทิศทักษิณ กระมุตอยู่ทิศหรดีอัญชันอยู่ทิศประจิม บุตรสปทันอยู่ทิศพายัพเสาวโพมอยู่ทิศอุดร สุประดิษฐ์อยู่ทิศอีสาน